อันนี้เขาให้คำว่า yemek tabak bardak คำศัพท์ได้หมดไหมคะ ความหมาย
ค่ะได้
Yemek คือ
อาหารค่ะ
อาหาร tabak คือ
จานค่ะ
Bardak
แก้วค่ะ
แก้วน้ำ ประโยคแรก ฝึกสร้างประโยคแรกจะถามว่านี่คืออะไรก็คือ bu ne ใช่ไหมคะ
ค่ะ
Bu ne ตอบว่า bu
Yemek.
Bu yemek Bu yemek นี่คืออาหาร ถามต่อค่ะ Yemek nerede?
Yemek tabak.
อาหารอยู่ที่ไหนคะ
Tabakta tabakta.
Yemek tabakta อาหารอยู่ที่อยู่ใน
จานค่ะ
อาหารอยู่ในจาน อือหืออาหารอยู่ในจาน tabakta ถามต่อค่ะ ลองจะถามเป็นปฏิเสธดูบ้าง เอ่อ Yemek bardakta mı?
Hayır.
อาหารอยู่ในแก้วหรือเปล่าคะ คำตอบคือ
Hayır. Yemek
Hayır.
tabakta değil.
Yemek tabakta bardakta değil.
Değil.
อาหารไม่ได้อยู่ในแก้วนะ
Yemek tabak.
Yemek tabakta
ค่ะ
อ่า Bu ne นี่คืออะไร Bu yemek นี่คืออาหาร Yemek nerede อาหารอยู่ไหนคะ Yemek tabakta อาหารอยู่ในจาน
จ้ะ
Yemek bardakta mı อาหารอยู่ในแก้วหรือเปล่า Hayır. Bardakta değil ไม่นะ ไม่ได้อยู่ในแก้ว Yemek tabakta อาหารอยู่ในจาน Evet.